สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกรอบนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของโรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์นะคะอ่าเรามาพบกันในรูปแบบการเรียนออนไลน์นะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสิบเก้า นะคะสำหรับวันนี้พบกับคุณครูกุ๊กไก่ค่ะ นางสาวกัญญาขอเหนี่ยวกลางค่ะอ่าเรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่อง clothes นะคะ เป็นการอ่า clothes แปลว่าเสื้อผ้าหรือการแต่งตัวนะคะ ว่าการแต่งตัวในแต่ละวันของเราเนี่ยจะมีเสื้อผ้าประเภทไหนบ้างนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำศัพท์ของเสื้อผ้าของเราแต่ละประเภทเนาะคำแรกนะคะเป็น T-shirt นะคะ นักเรียนนักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ T-shirt นะคะ แปลว่าเสื้อยืดเนาะ เสื้อยืดที่ใส่กันทั่วไปเนาะ ไม่เป็นเสื้อคอปก ไม่เป็นเสื้อแขนยาว เป็นเสื้อยืดนะคะ ต่อไป shirt นะคะ shirt ออกเสียงตามนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตที่มีคอปกแล้วก็แขนยาวเนาะ แตกต่างจากเสื้อยืดเมื่อกี้นะคะ ต่อไป coat นะคะ เป็นเสื้อคลุมของผู้หญิงที่เป็นอ่าเป็นชุดลงไปแบบนี้เนาะ ต่อไป short short นะคะ เป็นขาสั้นกางเกงขาสั้นนะคะ ไม่ใช่กางเกงขายาวเนาะ เป็นกางเกงขาสั้นไม่สั้นมากถึงขนาดสั้นจูเนาะ <laughs> ต่อไปกางเกงยีนนะคะ jeans jeans ออกเสียงพร้อมกันนะคะ jeans เป็นกางเกงยีนขายาวนะคะ ต่อไป hat hat ออกเสียงพร้อมกันนะคะ hat เป็นหมวกอ่าหมวกที่มันคลุมลงไปทั้งหัวเลยเนาะ ไปทั้งศีรษะเลย เป็นหมวก เป็นหมวกปีกกว้างก็ใช่นะคะ ต่อไป shoes shoes นะคะ รองเท้านะคะ shoes ต่อไปนะคะ sneakers sneakers นะคะ รองเท้าผ้าใบนะคะ เป็นรองเท้าผ้าใบที่ใส่กับชุดที่ชุดพละ ชุดกางเกงยีนอะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปเข็มขัดนะคะ belt belt ออกเสียงพร้อมคุณครูนะคะ belt เป็นเข็มขัดเนาะ ต่อไปถุงเท้า sock socks นะคะ socks ถุงเท้านะคะ อ่า ทีนี้มาถึงหมวกนะคะ หมวกอันนี้กับหมวกอ่าก่อนหน้านี้แตกต่างกันนะคะ cap นะคะ อันนี้แตกต่างจากเมื่อกี้ เมื่อกี้จะเป็นหมวกที่คลุมไปทั้งศีรษะ อันนี้จะเป็นหมวกที่อ่ามีมีข้างหน้าเนาะ ที่นักเรียนเรียกกันทั่วไปว่าหมวกแก๊ปนะคะ ต่อไป scarf scarf ผ้าพันคอเวลาอาอากาศหนาวเนาะ อากาศหนาวเราจะใช้กันบ่อยนะคะ ต่อไป jacket jacket นะคะ ออกเสียงพร้อมคุณครูนะคะ jacket เป็นเสื้อคลุมนะคะ หรือเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวของเรานะคะ ต่อไป sandals sandals เป็นรองเท้าที่มีสายรัดข้างหลัง เห็นไหมคะ ที่มีสายข้างหลังนะคะ เราจะเรียกว่า sandals ต่อไป skirt skirt ออกเสียงพร้อมคุณครูนะคะ skirt เป็นกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงของผู้หญิงเนาะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ว่าเราจะถามเขาว่ายังไง แล้วเราจะตอบเขาว่ายังไงนะคะ A ถามว่า what are you wearing นะคะ คุณสวมใส่ชุดอะไรเนาะ B ตอบว่าถ้าประธานเป็นผู้ชายเราจะต้องใช้อะไร ถ้าประธานเป็นผู้หญิงเราต้องใช้อะไรนะคะ เราต้องดูรูปประธานด้วยเนาะ ถ้าเป็นรูปผู้หญิงเนาะ ถ้าเป็นรูปผู้หญิงเราต้องใช้อะไรคะ เราต้องใช้อะไรเอ่ยรูปผู้หญิง เราต้องใช้ she นะคะ she is wearing ตามด้วยคำศัพท์ของเสื้อผ้านะคะ ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้เนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันเลย อ่า เป็นรูปผู้ชายเราควรใช้ he หรือ she นะคะ อ่า ลูกศรแรกเป็นลูกศรที่ชี้ไปตรงแว่นกันแดดเนาะ เขาก็จะถามว่า เขาจะบอกว่า he is wearing sunglasses นะคะ เขาใส่อะไรเอ่ย แว่นกันแดด เห็นไหมคะ เป็นเด็กผู้ชายเราต้องใช้อะไร ใช้ he ถูกแล้วเนาะ ต่อไปลูกศรที่สองเป็นชี้ไปตรงกางเกง เป็นกางเกงขายาวด้วยนะคะ he is wearing pants นะคะ อ่า ต่อไปลูกศรสีเขียว ลูกศรสีเขียวชี้ไปตรงรองเท้านะคะ He is wearing shoes นะคะ อ่า มาดูตัวอย่างต่อไปกันบ้าง อ่า ที่นี้เป็นหมวก เป็นหมวกที่มันคลุมไปทั้งศีรษะและมีปีกกว้างด้วยนะคะ เป็นอะไรเอ่ย He is wearing a hat นะคะ เป็นหมวกปีกกว้างเนาะ ต่อไป ลูกศรสีเขียวชี้ไปตรงเสื้อเนาะ He is wearing a t-shirt นะคะ ต่อไปลูกศรสีเหลือง ชี้ไปตรงกางเกงขาสั้นเนาะ He is wearing shorts. Next, he is wearing a cap. อ่า ดูหมวก เห็นไหม นักเรียนสังเกตตรงหมวก มันแตกต่างกันไหมคะ ตรงนี้จะปิดแค่ครึ่ง ครึ่งศีรษะ แล้วก็จะมีปีกด้านหน้า เนาะ ต่อไป he is wearing a jacket เป็นเสื้อคลุมนะคะ เป็นเสื้อคลุม ต่อไป he is wearing jeans นะคะ กางเกงอะไรคะ กางเกงยีน ใช่ไหมอ่า เด็กผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงยีนอยู่ อ่า ต่อไปมาเป็นผู้หญิงกันบ้าง He, she is wearing a blouse นะคะ เป็นผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้ออะไรเอ่ย เสื้อที่เป็น อ่า เป็น เป็นผ้า เออ ย้วยๆนะคะ ต่อไปลูกศรสีส้ม ชี้ไปตรงกระโปรงของผู้หญิงคนนี้ เราจะบอกว่ายังไงคะ She is wearing a skirt นะคะ She is wearing a skirt. ต่อไป อ่า ลูกศรชี้ไปตรงไหนคะ ชี้ไปตรงรองเท้าของผู้หญิงคนนี้ รองเท้าของผู้หญิงกับผู้ชายคนเมื่อกี้แตกต่างกันเนาะ She is wearing a shoes. She is wearing a shoes. Next อ่า ผู้หญิงใส่หมวก หมวกเหมือนใคร เหมือนผู้ชายคนก่อนหน้านี้นะคะ She is wearing a cap. She is wearing a cap. Next, she is wearing a jacket. เป็นเสื้ออะไรคะ เสื้อคลุมเหมือนกันเนาะ ต่อไป she is wearing a skirt นะคะ อ่ะ วันนี้สำหรับ สำหรับหัวข้อ uh, clothes นะคะ ก็ขอจบการ จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ชั่วโมงหน้าเรามาพบกับ clothes กับ weather ที่รวมกันนะคะ เอามารวมกันในวิชาต่อในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกัญญาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ